ดาษขาดนะ
ภาพแข็งแรงเด็กดีน่ารักน่ารัก
ค่ะ
ค่อยๆแกะอย่าอย่าให้กระดาษขาดนะเสียดายกระดาษกระดาษมันสวยกระดาษมันสวย
ทำไมอ่ะมันต้องให้กระดาษ
ของขวัญวันเกิดน้องอันค่ะ
กระดาษมันสวย
มันต้องให้กระดาษขาด
ตามตามใจเด็กเลยค่ะเด็กเขา
กระดาษมันสวยนะ
แต่มันต้องใช้กระดาษขาดนะ
เอาตามเด็กสบาย
ไม่ใช่ค่อยๆ
ขาดก็ได้
ไอ้ถุงได้อะไรแอน
ขาด
เอาเริ่มเริ่มจากแกะตรงไหนคะ
ถุงได้อะไรอ่ะ
แกะให้เอาไหม
วางแผนวางแผน
ชุดโกโกวา
ฮะ
ชุดโกโกวา
แปลอะไร
ขาดก็ได้นี่
เขากำลังฮิตในเด็ก
ค่อยๆแกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้เขาวางแผนเอง
อินเอาเอาค่อยๆนี้ค่อยๆนะ
ไม่
เสียดายเสียดายกระดาษ
ขาด ขาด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 เลย
เอาไปใช้
ขาดเลย
เอาไปใช้อย่างอื่นได้เอา
ขาด
มี
มันได้ช่าง
เลย
เยอะมีเยอะมี
ช่างเขา
ไม่
เยอะ
เอาแกะ
ให้เขาตัดสินใจเอง
โอ้
ขาด
เอาเก็บซองไว้เอาซอง
เอา
เป็นตัวของตัวเอง
มาเก็บ
เอาเอาไม้บรรทัดมาแงะได้ไหมอ้ายระวัง
ให้มันขาดเลย
อย่าให้เขาสูญเสียความมั่นใจ นี่แหละอยู่เป็นอย่างนี้แหละ
บอกโอ้นี่
พ่อชอบเด็กอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้เออ
เจ้าขัดใจ
อยู่ก็เลยกลายเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจอะไร
ไอ้ว่า
เออดูสิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ค่อยๆแกะหน่อยสิ
ก็ดูสิ
แล้วมันจะขยะด้วยนะดูสิ
อะไร
โอ๊ย
ดูสิ
ของเล่นเหรอ
โอ้โห
ของเล่น นายอยากได้มานานแล้วเนี่ย
พูดเป็นด้วย
แล้วมันแพ็คอะไรนะกระติกน้ แล้วเกิดแล้วแกะออกไหมล่ะ
อือฮึ
หาทางออกเจอไหม
น้องอันไม่อยู่
นี่ทางนี้ค่ะ
ที่ไหน
ฝามันจะออกนี้ได้ค่ะ
พูดเป็นแท้
โอ้โหอยากมันอยากได้มานานแล้วนี้
อ่านี่ของพ่อปู่อ่าเอานั้นออกมาก่อน
โอ้โห
โอ้โหดีใจ
ว้าว
อะไรอ่ะชอบไหม
แล้วมันจะเปิดร้านอะไรดีคะ
เปิดร้านทำอาหาร
ำได้ไหมคะ
ทำไงอ่ะ
ค่อยๆแกะอย่าขาดนะ
หาแม็กก่อนเพราะจะแม็กติดเอาไว้
เดี๋ยวไม่ใส่
แม่แกะให้หน่อย
อ่าอันนี้เปิดของพ่อปู่
พ่อปู่เปิดเลย
ไม่ใช่น้องอันนะเปิด น้องอันนะเปิดสิ
น้องอันน้องอันแกะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
พันหัวสระผม
นี่เก็บค่ะ
นั่งลงเอาหมวย
ดูซิว่ามีอะไรในนั้น
นี่
อุ้ยชุดอะไรอ่ะ
ว้าว
อะไรอ่ะ
เหมือนชุดน่ะ
โอ้โหซื้อชุดให้เหรอ
โกโกวา
ชุดโกโกวา
โอ้
ชอบไหม
ใครซื้อให้
พ่อปู่
นี่ชุดโกโก
ซื้อเอง
พ่อปู่
วานี่
ซื้อเอง
หนูไปเลือกให้แต่พ่อให้ตังค์ไปซื้อ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ดีใจไหมคะ
ดีใจ นางชอบชุดโกโกวานี่นะนี่
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ซื้อกี่ร้อย
ชุดโกโกวา
สามร้อย
อ่ะกลับด้านกลับด้าน
เหลืองเหลืองส้มส้ม
เหลืองเหลืองส้มส้ม อ่ะกลับด้านแล้วอ่ะโกโกวา
โอ้โห
อยากอะไร
อยากเปลี่ยน
โอ้โห สวยไหม
ชอบชุดโกโกวา
ลองใส่ดูสิ
คิมิสึมิดาแล้วนี่
ซักก่อน
อะไรนะ
พัก
ซักยัง
สึมิดาดิ
แล้ว
อะไรเหรอ
อันนี้ชุดโกโกวาคิมิสึมิดา
อ๋อคิดไม่ถึงดา